ภายในเวลา สองถึงสาม นาทีก็จะพยายาม ทองเอกนี่อย่างแข็งแรงเลยค่ะ กินนมแม่มาตั้งแต่เกิดเลยนะคะ จนกระทั่งตอนเนี้ยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน เกือบจะสองขวบแล้วค่ะ ก็ยังกินนมแม่จากเต้าอยู่นะคะ นี่ก็คือ เขาจะเป็นเด็กที่มีสุขภาพที่แข็งแรงมาก แล้วก็เขาจะมีความผูกพันกับแม่มาก มีความสุขไหมไหนยิ้มสิ ไหนลองยิ้มดู ยิ้ม เอ๊ะ
โอไก่ โอไก่ โอ โชเก้า
โอ้โอ้โอ้สาธุ วันนี้ที่นั่งที่เดียว โอ้ยอย่าเหยียบหลวงปู่สิลูกอย่าเหยียบ อ่านั่งที่นั่งที่แล้วนั่งที่แล้วนั่งแล้ว Little Buddha
ตา
อืม อันนี้พระกริ่ง นั้นเออใช่ค่ะ ในสถานที่สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าอยู่ตรงไหนคะ นี่ไงสถานที่พระเจ้าประสูติ
ใครวะเรียกดู
ใครมาวะ
เรียกดู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกอดกัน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  เออจุ๊บจุ๊บกันกัน คนนี้นะ
เอเ
แม่ยิ่งตื่นเต้นกว่า คอยเก็บแบบ ข้อมูลไว้ให้ลูกดูนะคะว่าการมาเที่ยวสวนสัตว์ครั้งแรกของเขาอ่ะตอนอายุหนึ่งขวบสามเดือนนะคะ ไปแล้วลิง bye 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 ลิง ไปเลยไปเลย เอ้ยใส่หน้ากากด้วยเว้ย ทองเอกจะมาชวนทุกคนสวดมนต์นะคะไหนทองเอกพนมมือไหนพนมมือยังไง
นะโม
นะโมแล้วอะไร
นะโมตาตะ
แล้วอะไรอีก ตะ พูดยาวๆ มาเร็วอ่ะ